เราไปต่อกันที่จังหวัด songkhla นะครับจากกรณีที่เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการแชร์ในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับว่ามี
ค่ะ
แก๊งหนึ่งเนี่ยนะครับมีการขายตั๋วผีนะครับซึ่งเป็นตั๋วของรถโดยสารสาธารณะนะครับที่สถานีขนส่งหาดใหญ่นะครับก็ทำให้ราคาก็ มีราคาที่แพงกว่าปกตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดวันนี้นะครับทางขนส่งจังหวัดอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะครับก็ได้มาชี้แจงแล้วนะครับว่าการขายตั๋วที่มีราคาสูงกว่าปกตินั้นจะไม่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่อย่างแน่นอนนะครับนายทันพันทัศน์รักษาภิกษุนะครับผู้อำนวยการสถานีขนส่งโดยสารหาดใหญ่นะครับก็บอกนะครับว่าจากกระแสข่าวที่ออกไปว่าเป็นเรื่องจริงนะครับซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการจับกุมผู้จำหน่ายตั๋วโดยสารที่โกงราคาแล้วนะครับหรือว่าตั๋วเถื่อนที่จำหน่ายอยู่นอกสถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยซึ่งกรณีที่เป็นข่าวนั้นไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับที่ผ่านมาก็มีเจ้าหน้าที่ได้มีการจับกุมกลุ่มบุคคลเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลต่างๆหรือว่าวันหยุดยาวหลายคนก็ตกเป็นเหยื่อนะครับโดยต้มตุ๋นราคาตั๋วได้ง่ายเพราะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางโดยอุบายจะใช้อ้างกับผู้โดยสารว่าเที่ยวเดินรถหรือว่าเส้นทางที่จะเดินทางไปนั้น ที่นั่งเต็มนะครับรวมไปถึงเที่ยวรถหมดแล้วบ้างแต่ก็สามารถที่จะหาตั๋วให้ได้โดยให้นั่งรถโดยสารเส้นทางสายอื่นนะครับซึ่งอาจจะเป็นทางผ่านแล้วก็คิดราคาตั๋วโดยสารนั้นในราคาที่สูงมากทำกันเป็นกระบวนการซึ่งทางนี้นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนพบเจอกรณีดังกล่าวนี้ก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันทีนะครับ
ค่ะสำหรับ ทางด้านความปลอดภัยนะคะสถานีขนส่งผู้โดยสารก็มีการติดตั้งกล้อง CCTV กว่า 70 ตัวค่ะกล้องจับใบหน้าบุคคลตรวจจับบุคคลตามหมายจับและบุคคลต้องสงสัยติดป้ายเตือนอย่าหลงเชื่อการซื้อตั๋วเถื่อนโดยสามารถส่งเรื่องแจ้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารสาธารณะโทร 1584 หรือสายด่วนคมนาคม 1356 สายด่วนตำรวจท่องเที่ยว 1155 หรือโทรสอบถามเส้นทางเวลาเดินรถของสถานีขนส่งผู้โดยสารหาดใหญ่ได้ที่หมายเลข 074-232-404 ส่วนกรณีตั้งข้อสงสัยจากชาวเน็ตว่าเจ้าหน้าที่ขนส่งมีส่วนรู้การขายตั๋วเถื่อนและมีผู้มีอิทธิพลคุมพื้นที่ทำให้เจ้าหน้าที่รัฐไม่กล้าเข้าไปด้านผู้อำนวยการสถานีขนส่งโดยสารหาดใหญ่ยืนยันว่าไม่มีการกระทำรูปแบบนั้นอย่างแน่นอนค่ะ
ผมเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้โดยสารเนี่ย ต้องการที่จะเดินทางไปวันนี้หรือเร็ว สะดวกนะครับแล้วก็ต้องการซื้อตั๋ว พอมาซื้อตั๋วที่ ห้องขายตั๋วหรือว่าเข้ามาในนี้มีผู้แอบอ้างอาจจะว่าตั๋วเต็มรถนะครับแล้วก็พาไปซื้อตั๋วเขาจะเอาตั๋วให้ได้ท่านก็คือความจำเป็นที่จะต้องเดินทางในวันนั้นแล้วเพราะว่าเตรียมสัมภาระอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็ จะเดินทางแต่ขอให้ มาสอบถามทางประชาสัมพันธ์แล้วก็ที่ห้องขายตั๋วนะครับ ทางผู้ประกอบการรถทุกคิวถ้าเกิดผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเขาจะจัดรถเพิ่มให้นะครับท่านต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้อง
นะครับผมก็เหตุการณ์แบบนี้ก็มักจะเกิดขึ้นในสถานีขนส่งต่างๆนะครับโดยเฉพาะสถานีขนส่งใหญ่ๆนะครับอย่างที่สถานีขนส่งหาดใหญ่ที่มีคนไปใช้บริการเป็นจำนวนมากนะครับก็จะมีคนมา
ค่ะ ค่ะ
พอเราไปถึงปุ๊บก็จะมีคนมาถามเรานะครับว่าจะไปไหนมีตั๋วขายนะ
อือหือ ค่ะ
ถ้าทำนองนี้นะครับเราอย่ารีบไปซื้อนะครับเราต้องไปถามที่ตู้ก่อนนะครับผมถึงจะรู้ว่ามีหรือว่าไม่มี
ใช่ค่ะ